โอเคทุกคนสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กันที่ร้านช่างรุนนะครับมีคนขอกันเยอะนะว่าพี่ขับบังลมให้ดูหน่อยครับซึ่งรถบังลมของผมตอนนี้เสร็จไปเป็นระยะเวลาประมาณสักสี่น่าจะ4 เดือนแล้วนะเพราะว่าคลิปมันประกอบตอนเดือนประมาณกุมภามีนานี่แหละนะครับแล้วก็ ช่วงนั้นพอประกอบเสร็จเนี่ยผมก็มันมีอยู่วันหนึ่งนะครับน่าจะสัก2 เดือนที่แล้วเนี่ยผมเอามาให้ช่างรูนเปลี่ยนแคมนะครับมาเปลี่ยนแคมแล้วก็มาให้น้องต้านะครับจูนใหม่นะครับก็เป็นผลว่าดีขึ้นเยอะนะแต่ว่าสิ่งที่มันยังไม่หายเลยมันคือลดความร้อนครับรถมันความร้อนขึ้นเยอะมากแต่ว่าผมลอง test แล้วผมลองขับไปกับพัทลุงมาแล้วนะเมื่อ อาทิตย์ก่อนนะครับก็ระยะทางไปกลับประมาณ300กว่ากิโลนะครับเอาเป็นว่าไม่พังนะครับเหลือเชื่อนะครับที่ไม่พังนะก็วันนี้เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงเครื่องนะครับก่อนที่จะตั้งวาล์วใหม่นะเดี๋ยวพอตั้งวาล์วใหม่ปุ๊บเดี๋ยวผมไปขี่ให้ดูนะว่ามันตึงกว่าเดิมเยอะไหมนะครับก็อย่างที่บอกว่ารถคันนี้ไม่ได้ส่งจีนะเพราะว่าทำขี่เล่นจริงๆนะขี่เล่นของผมก็คือขี่เล่นนะไม่ใช่ขี่เล่นที่วิ่ง108 109แบบนั้นนะขี่เล่นของผมก็คือ105 106นี่ก็คือเยอะแหละนี่อยู่กับช่างรูนครับมาเดี๋ยวฟังให้ดูเดี๋ยวฟังดูนะครับว่ามันดังมากไหม ลองฟังเสียงดูนะ เห็นไหม เนี่ยซึ่งมันดังนะครับแล้วเดี๋ยวผมว่าจะตั้งให้เครื่องมันเย็นก่อนนะเพราะเดี๋ยวให้พี่รูนนะครับให้พี่รูนแกตั้งวาล์วให้ใหม่นะครับเดี๋ยวต้องรื้อชุดสีอะไรด้วยนะครับอันดับแรกคือเดี๋ยวเป่าพัดลมก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาเจอกัน ก็ตอนนี้อยู่กับช่างรูนแล้วนะครับก็พี่รูนเดี๋ยวในโอ้โหอันนี้มันแปลว่าอะไรครับพี่รูน วาล์วห่าง <laughs> ห่างจริงห่างจริง นะเพราะว่าน่าจะเป็นพันโลแล้วแหละนะครับแต่ถ้าให้ดูเลขไมล์มันดูไม่ได้นะครับเพราะว่ารถผมมันสเตอร์เล็กนะพอมันสเตอร์เล็กเนี่ยเลขกิโลรถมันจะแข็งขึ้น นะผมลองวัดดูแล้วนะครับก็สมมติถ้ารถวิ่งไปสัก100กิโลดูในแผนที่นะครับไมล์มันจะขึ้นอยู่ประมาณ80ประมาณ70-80นะครับมาถึงกิโลเล็กกิโลเลขนะ ไม่ใช่เลขไมล์นะครับ น้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับน้ำมันเครื่องสีโอเคไหมไม่รู้มีฝุ่นเลยไหม ไม่มีเลย ผ่านเลย ดูครับตั้งวาล์วมี feeler ไหมครับช่าง ไม่มี feeler กันตั้งวาล์ว อันนี้คันนี้คือพี่รูนเป็นคนเปลี่ยน cam เลยนะเดี๋ยวว่าถ้าในอนาคตมีตังหน่อยก็ เดี๋ยวก็ค่อย up step ดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็นชัก3ไปก่อน นะครับตั้งเสร็จแล้วนะครับก็ตั้งวาล์วเสร็จนะครับแล้วก็ เมื่อกี้คลายโซ่หน่อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวน้องสตาร์ทรถให้พี่หน่อยเดี๋ยวลองให้น้องสตาร์ทรถดูสตาร์ทมือครับ เงียบแล้วเงียบกว่าเดิมเยอะเยอะเลย เบิ้ลเลยเบิ้ลเลยเบิ้ลเลย โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมไปลองขี่ดูแล้วกันนะแต่ว่าไม่เอาหยาบเกินนะเพราะว่าชุดคัดมันยังไม่กลมนะครับผมอ่ะไปเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปกล้องโกโปรครับผมอ่ะไปครับเดี๋ยวไปลองกันนะครับ ตั้งวาล์วเสร็จแล้วนะครับใส่ชุดสีเรียบร้อยหมด นะเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงก็สเต็ปยังเป็นเหมือนเดิมนะเป็น66ชัก3 4วาล์วนะครับแล้วก็ ตั้งวาล์วนะครับเมื่อกี้หลังจากที่ไม่ตั้งมาเป็นพันกิโลแล้ว นะเพราะวันนั้นเมื่อประมาณเดือน2เดือนก่อนเดือนกว่าๆแหละ นะครับเปลี่ยนแคมช่างรูนไปแล้วพี่รูนตั้งวาล์วให้ห่างมานิดนึงนะครับ แล้วรอบเนี้ยมาตั้งให้มัน ชิดกว่าเดิมนะแต่พี่รูนว่าสตาร์ทดูนะเมื่อกี้แกบอกว่ามัน ไม่ชิดมากนะครับ แล้วแกตั้ง mark ครับแกตั้งวาล์วแกไม่เปิดไอ้เนี่ย ไม่เปิดน็อตจานไฟเลยนะ แกทำแบบว่าแกใช้คันสตาร์ทอ่ะ นะครับเอาคันสตาร์ทแบบยังไงนะอัดให้มันอัดจังหวะอัดสุดอ่ะครับนึกออกใช่ไหม เดี๋ยวลองกันเดี๋ยวลองจับ G หน่อยดีกว่าก็บอกเลยนะครับว่า G คันนี้เดี๋ยวมันจะไม่เยอะนะครับก็อย่าไม่ต้องดราม่ากัน นะเพราะว่าคันนี้ผมบอกแล้วว่าทำรถคันนี้ผมไม่เอา GPS นะครับ เพราะผมทำขี่เล่นนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันว่ามันจะได้สักไหร่แต่ว่าไมค์มันก็อาจจะแข็งแข็งหน่อยนะครับเพราะว่า สเตอร์หลังมัน27นะครับเอานะ เกียร์3ลองอัดดูครับว่ามันได้เท่าไหร่ โอ้โห หน้าไมล์130ถ้าไม่มีรถนะเมื่อกี้ยาวเลย เมื่อกี้ได้หน้าไมล์130ประมาณเท่าไหร่130ก็เดี๋ยวดู เดี๋ยวแอบดู GPS แป๊บหนึ่งว่าขึ้นเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะประมาณเท่านี้แหละ โอ้ GPS 141ครับ เพิ่งสับ4นะ GPS 141แล้วก็ หน้าไมล์130เห็นไหมผมบอกแล้วว่ารถมันไม่แข็งเพื่อนเห็นใช่ไหมว่าผมเพิ่งสับ4ได้แป๊บเดียวเองเพิ่งสับ4เพราะเกียร์3ลากมาเมื่อกี้ก็จะ120แล้ว พอเริ่มหมอบปุ๊บรถก็ติดเลยเนี่ยรถเยอะแล้ว เอาไป หน้าไมล์140หน้าไมล์ได้140น่าจะนิดๆได้มั้ง ลองเท่าไหร่วะ149ถือว่าได้อยู่นะเพราะว่าตั้งแต่ผมทำมาผมไม่ได้ลองจีเลยนะครับคันนี้ แต่ว่าถ้าไหลยาวๆผมว่ามันน่าจะ105 106 106ได้แหละเพราะว่าผมอ่ะนี่ผมมีหมวกกันน็อกมีกล้องแล้วน้ำหนักผมประมาณ70ด้วยนะครับแต่ว่าสเต็ปเท่านี้ผมว่าสำหรับผมคือมันเยอะแล้วไม่ได้แล้ว แต่บางคนก็ดราม่าอีกโอ้โห6 6 ชัก 3ทำไมวิ่งแค่นี้ นะครับก็บอกว่ามันเป็นรถ ฝามันโปร่งๆนะครับน้ำมัน E20 ฝาโปร่งๆทำขี่เล่นนะครับก็ ไม่ได้เน้น GPS คำนี้นะบอกเลยว่าถ้าใครจะไล่กับผมนะถ้ารถลูกเล็กกว่าก็ตามสบายเลยครับผมไม่ไล่ โอ้ โอเค ได้อยู่ มันขึ้นเร็วไหมรถมันขึ้นเร็วมันแป๊บเร็วนะครับน่าจะ GPS ก็ได้149นะเพราะว่าแค่ ลองอัดเล่นๆเพราะว่าผมไม่กล้าสับคันเร่งแบบยังไงตอนที่มัน ยังไงไม่ยกคันเร่งงั้นก็คือไม่อยากสับเกียร์ตอนยกคันเร่งนะแต่พูดผิดนะเพราะว่ารถผมไอ ชุด JD คัทนะครับมันไม่กลมมันไม่ใช่ของแท้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเปลี่ยนยกชุดเนี่ยมันประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับซึ่ง 3,000 กว่าบาทเนี่ย มันเป็นแท้หมดนะครับซึ่งเราสามารถ ยังไงนะสามารถทำคลัตช์มือได้นะครับสามารถทำคลัตช์มือได้เลยแต่ว่าผมไม่ทำคลัตช์มือนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบ นะครับขับแบบนี้เพื่อนๆเชื่อผมดิเดี๋ยวรถที่คนขับคลัตช์มือเยอะแล้วสุดท้ายคุณลองมาขับคลัตช์เท้าแล้วคุณจะรู้เลยว่าคลัตช์เท้าขับสบายที่สุดแล้วนะครับนะ นะเพราะว่าโอเคอยู่นะสำหรับสเต็ปนี้คือผมพอใจแล้วนะบางคนไม่พอใจบางคนจะเอาแรงกว่านี้ก็เรื่องของคุณนะเพราะผมทำขี่เล่นนะครับขี่เล่นของผมก็คือขี่เล่นจริงๆนะครับขี่เล่นไม่ใช่ไม่แรงนะแล้วถ้าทำขี่เล่นแล้วทำไมคุณไม่ทำรถลูกเล็กถ้าเขาถามแบบนี้ผมว่าผมมันต้องการรถที่แบบว่าบิดมาบิดมาเข้าใจไหมคือมันบิดมาบิดมาบิดมาไม่ต้องรอก็คือเอาง่ายคือชอบเสียงรถลูกโตด้วยนะครับก็เหตุผลแค่นั้นแหละ นำงบประมาณมันก็เยอะนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณช่างรูญด้วยนะครับที่ เปลี่ยนแคมให้นะครับแล้วก็ตั้งวาล์วเรียบร้อยหมดโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ